ปาดพี่น้องผม ข้องอาดลาดข้องอาดลาด อุ้ย เปิดฤดูกาลดีบ่พี่น้องผม โพดโพพี่ หูมันพี่น้องผม อุ้ยหูจึงปึง หูจึงปึง สุดยอดพี่น้องผม ใกล้ฤดูกาลแล้วนะครับพี่น้อง จารย์วูนักล่าหนูครับพี่น้องผม สังเกตขวย อุ้ยโพดโพ ในป่าเขาพี่น้องผม โพดโพโพดโพ พี่น้องครับ จารย์วูค้นหาหนู ว่าสิเปิดฤดูกาลคือว่าพี่น้อง <laughs> เมนูหนูสิมาได้บานพี่น้องผม ลุ้นกันครับพี่น้องบาทนี้ ตั้งแต่นี้ต่อไปอาจจะได้เห็นจารย์วูหาหนูแหละพี่น้องผม ลุยครับ แต่ว่ามื้อนี้สิเกี่ยวข้าวออกคนหมดก่อน <laughs> เขายังเกี่ยวกันแล้วพี่น้องผม